เตรียมเปิดตัว REALME โฟร์ เค Smart Google ที วี Stick วันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ คาดสเปคดีกว่า Mi ที วี Stick เพราะรองรับ โฟร์ เค นี้ทาง IT Fast มีข่าวดีๆมาบอกนะครับ กับ Asia Food ได้เปิดแล้ว รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกร้านเลยครับ รับโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หกสิบ บาท เมื่อสั่งซื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทขึ้นไป เพียงแค่ใส่โค้ด ที เอช เอฟ โอ โอ ดี หกศูนย์ ส่งฟรีทุกออเดอร์ ภายในระยะ หก กิโลเมตร ไม่มีโค้ด ไม่มีกำหนดขั้นต่ำ ตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาคม สองห้าหกสี่ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสี่ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปใส่โค้ดกันนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วได้มีภาพของ REALME โฟร์ เค Smart Google ที วี Stick เผยออกมาแล้วนะครับ ล่าสุดทาง REALME ก็ได้ออกมาประกาศยืนยันแล้วว่า อุปกรณ์ Android ที วี รุ่นแรกของทางแบรนด์ อย่าง REALME โฟร์ เค Smart Google ที วี Stick จะเปิดตัวในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ครับ โดย REALME โฟร์ เค Smart Google ที วี Stick ตอนนี้มีข้อมูลที่เผยมาบนหน้าเว็บไซต์ทางการ ซึ่งระบุว่ารองรับการแสดงผล โฟร์ เค รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus และ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ส่วนข้อมูลสเปคของตัวอุปกรณ์ยังไม่ได้เผยมานะครับ แต่แน่นอนว่า REALME โฟร์ เค Smart Google ที วี Stick จะมีสเปคที่ดีกว่า Mi ที วี Stick รุ่นยอดนิยมที่เปิดตัวไปเมื่อปีก่อนครับ เพราะของ Xiaomi นั้นรองรับการแสดงผลแค่ Full เอช ดี แต่ของ REALME รองรับการแสดงผลถึงระดับ โฟร์ เค นั่นเองครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ